แต่คุณรู้อะไรไหม คุณน่ะเป็นในสิ่งที่คุณเป็น เพราะว่าคุณนั้นตัดสินใจให้ตัวเองเป็น เป็นสิ่งที่คุณยอมรับให้มันเป็น แต่ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยน คุณก็ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลง สร้างแผนขึ้นมา แล้วก็เดินไปตามทางนั้น ออกมาจากโลกในหัวของคุณ เข้าสู่โลกแห่งความจริง ลองคิดดูว่าคุณโชคดีแค่ไหน ที่ในทุกวันนี้ยังสามารถใช้ชีวิตได้ และยังสามารถเข้าถึงข้อมูลมากมาย เท่าที่เราสามารถจะคิดได้ เทคโนโลยีที่เสริมสร้างการเติบโต และอิสระที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับตัวเอง ทุกอย่างมันอยู่ตรงหน้าของเรา ทุกอย่างมันอยู่ตรงหน้าของคุณ แต่ทำไมกลับไม่โอบกอดมันไว้ล่ะทำไมถึงปล่อยมันไว้อย่างนั้น ไม่มีอะไรสำคัญในชีวิตมากไปกว่าการใช้ชีวิต มันจะมีความสุขขนาดไหน ที่คุณจะสามารถเดินบนเส้นทางที่คุณเลือกเองได้ มันคือการมีความกล้าที่จะก้าวข้ามปัญหา ที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา ที่จะรู้สึกไม่สบายใจ และในตอนเริ่มต้นมันจะลำบากจริง แต่การเปลี่ยนแปลงมันลำบากอยู่แล้ว มันไม่ง่าย การที่ได้มาในสิ่งที่เราต้องการมันไม่เคยง่าย แต่เมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะเข้าใจว่าชีวิตมันคืออะไร จนมันพาเรากลับไปสู่แนวคิดของเวลา เวลาที่เรามีตัวตนอยู่บนโลกนี้ ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ แล้วพวกคุณมีกันทุกคน อย่าให้มันสูญเปล่า